ให้คุณมากกว่าใครกับดีไซน์ล้ำสมัยหล่อทุกมุมเท่ไม่ซ้ำใครพร้อมลุยกับคุณในทุกๆความท้าทายตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆการขับเคลื่อนของคุณ MG Thailand นะครับมีโปรฮอตที่สุดในตอนนี้นะฮะโดยดาวเพียงแค่ 5% ผ่อน 9,999 บาทเท่านั้นเองต่อเดือนของแถมจัดเต็มอนุมัติง่ายได้รถชัวร์ส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับลดกระหน่ำ summer sale ไปเลยนะฮะสนใจติดต่อที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ย้อนคำพูดชนาธิป2นักเตะไทยลุยเจลีกคนแรกสุภโชคคนที่2เป็นใครไปชม ก่อนหน้านี้นะครับชนาธิปสรงกระสินธ์แนวรุกกัปตันทีมชาติไทยของเราก็ได้ให้สัมภาษณ์ชี้เป้า2นักเตะไทยถึงเวลาแล้วย้ายสู่เวทีเจลีกของญี่ปุ่น หนึ่งในนั้นก็คือสุภโชคสารชาติที่ตอนนี้ก็ย้ายไปสู่เจลีกแล้วจริงๆกับคอนซาโดเลซัปโปโรซึ่งสุภโชคตัวรุกทีมชาติไทยได้ย้ายไปร่วมทีมฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรทีมชั้นนำแห่งศึกเจลีกเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้อยู่ระหว่างการฝึกซ้อมกับทีมอย่างเข้มข้นเตรียมประเดิมลงสนามเกมแรกที่ประเทศญี่ปุ่นก็รอคอยโอกาส ส่วนรายที่2ก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญโดยชนาธิปมองว่าเป็นมิดฟิลด์ที่มีพรสวรรค์สูงฝีเท้าเจ๋งถึงเวลาแล้วที่จะต้องไปเล่นในเจลีกของญี่ปุ่น โดยในรายของวรชิตนั้นชนาธิปมองว่าอยากเห็นเขากลับมาที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งก่อนหน้านั้นเขาเคยไปทดสอบฝีเท้ากับ2ทีมชั้นนำของญี่ปุ่นอย่าง FC โตเกียวและวิสเซลโกเบมาแล้วโดยจากคำกล่าวของชนาธิปเราก็อาจจะได้เห็นเจ้ายิมวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญเป็นนักเตะไทยรายต่อไปที่ย้ายสู่เวทีเจลีกลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับ กระหึ่มอาเซียน สื่อของเวียดนามตีข่าวใหญ่อีกแล้วว่าเหงียนกวงไฮประเดิมเกมแรกให้กับทีมสโมสรในฝรั่งเศสแล้วซัดเบิ้ลพาทีมถล่มคู่แข่งยับเยิน ก็คืออาเซียนเลยทีเดียวนะครับสื่อของเวียดนามก็ตีข่าวใหญ่นะครับว่าเหงียนกวงไฮได้ประเดิมนัดแรก ซึ่งลงเล่นให้กับสโมสรในยุโรปที่ประเทศฝรั่งเศสแล้วลงสนามในนัดแรกเป็นตัวจริงยิงเบิ้ลพาทีมถล่มคู่แข่งอย่างยับเยิน เหงียนกวงไฮซัดคว้าชัยอัดคู่แข่งถึง5-0นะครับ โดยยักษ์ใหญ่ของสื่อเวียดนามจำปั่นนะครับไซนิวรายงานมาว่าเหงียนกงไฮประเดิมเกมแรกให้กับสโมสรโปเอฟซีด้วยผลงานสุดหรูโดยยิงไป2ประตูจาก5ลูกที่ทีมเอาชนะ ช่วงเช้าของวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับโป FC ลงสนามกระชับมิตรกับแซงเปาแลแดงส์หรือ SPS นะครับซึ่งเป็นทีมนอกลีกนะฮะของประเทศฝรั่งเศสส่วนโป FC นั้นอยู่ระดับดิวิชั่น 3 นะครับโดยในรายงานระบุว่าแมตช์นี้ดึงดูดแฟนๆที่ฝรั่งเศสค่อนข้างมากสำหรับเหงียนกงไฮแข้งระดับซุปเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนาม โดยเหงียนกงไฮสวมเสื้อหมายเลข 19 ให้กับโป FC โดยยืนเป็นตัวหลักของทีมในตำแหน่งปีกขวา โดยเหงียนกงไฮนะครับใช้เวลาในสนามที่ฝรั่งเศสเพียงแค่ 23 นาทีเท่านั้นก็ประเดิมประตูแรกกับต้นสังกัดใหม่ได้ในทันที ประตูที่ทำได้นะครับช่วยให้ทีมขึ้นนำ 2-0 โดยทางสื่อของเวียดนามระบุว่าเป็นประตูที่งดงามจริงๆเพราะใช้ความสามารถเฉพาะตัว ในนาทีที่ 27 นะครับเหงียนกงไฮยังมีส่วนร่วมทำให้ทีมนำคู่แข่งไปถึง 3-0 จากจังหวะในกรอบเขตโทษมงเปิดโอกาสให้กับเพื่อนร่วมทีมยิงประตูนะครับไม่เพียงแค่นั้นทางสื่อเวียดนามยังบอกอีกว่าเหงียนกงไฮเล่นด้วยความมั่นใจและมีอิทธิพลต่อเกมอย่างมากกับสโมสรใหม่ของเขาโป FC อีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่ดึงดูดก็คือจังหวะฟรีคิกของเขาก่อนจบเกมจะพาทีมเอาชนะไปได้ถึง 5-0 นะครับโอ้โห เรียกได้ว่ากระหึ่มฝรั่งเศสนะครับ ซาบาดอร์ บาเลโลกาเซียนะครับเปิดใจหลังจบเกมทีมชาติไทยชุดยู 19 ปีทำไมผลการแข่งขันถึงออกมาเป็นเช่นนี้ โดยมีข้อบกพร่องนะครับแม้ชิว 3 แต้ม ซาบาดอร์ บาเลโลกาเซียยอมรับนะครับว่าทีมชาติไทยชุดยู 19 ปีต้องแก้ไขข้อบกพร่องเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับเกมสุดท้ายที่จะต้องเอาชนะเพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศของศึกชิงแชมป์อาเซียน โดยสำหรับทีมชาติไทยชนะบรูไนทีมบ๊วยของกลุ่ม ในเกมที่ 4 นะฮะไป 2-0 ทำให้ต้องเอาชนะเวียดนามในเกมสุดท้ายเพื่อรุ้นเข้ารอบ วันนี้เราเล่นได้ไม่ดีซึ่งไม่มีข้อแก้ตัวต้องกลับไปวิเคราะห์และทำการบ้านปัญหาในเกมวันนี้ก็คือนักเตะใช้ความสามารถเฉพาะตัวมากกว่าการเล่นเป็นทีมเป็นสิ่งที่กังวลและต้องแก้ไขซาบาดอร์กล่าว ก่อนอื่นเราต้องดูผลคู่อื่นๆเราต้องชนะเวียดนามสถานเดียวในเกมต่อไปเราจะต้องเตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดเพื่อเอาชนะเวียดนามและผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ ในฟุตบอลมันก็มีความกดดันเสมอเกมในวันนี้ความกดดันก็คือการต้องยิงประตูให้ได้เยอะๆแต่ไม่สามารถทำได้อย่างที่ผมบอกไป ผมเชื่อมั่นว่าทีมจะกลับมาอยู่ในฟอร์มเดิมในเกมที่จะพบกับเวียดนาม เราต้องทำการบ้านจากวันนี้เราจะกลับไปพูดคุยและวิเคราะห์เพื่อปรับวิธีการเล่นก่อนเกมเราต้องปลุกใจนักเตะว่าเกมนี้มันสำคัญมันอยู่ในมือของเราเราแค่ชนะเก็บผลการแข่งขันให้ได้ตามที่ต้องการโดยทีมชาติไทยอายุไม่เกิน 13 ปีของเราครับจะลงสนามในเกมที่ 5 ของศึกชิงแชมป์อาเซียนโดยเฉพาะกับทีมชาติเวียดนามที่สนามมันย่าเสนายันในวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยคือ 2 ทุ่มตรงนะครับ ชินจิโอโนะปรมาจารย์ของญี่ปุ่นรู้จุดอ่อนนักฟุตบอลไทย ชินจิโอโนะนะครับปรมาจารย์ของญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งเคยไปค้าแข้งในยุโรปหลายทีมเลยทีเดียวก็รู้จุดอ่อนนักฟุตบอลไทย สุภโชคสารชาตินะครับนักเตะไทยรายที่2ที่ย้ายสู่สโมสรฮอกไกโดคอนโซเลซัปโปโรต่อจากชนาธิป สรงกระสินธ์และมีอาจารย์เป็นคนเดียวที่คอยแนะนำสั่งสอนเคล็ดลับวิชาวิธีการเล่นฟุตบอลในระดับสูงที่ประเทศญี่ปุ่นนั่นก็คือ ชินจิโอโนะ กองกลางระดับตำนานทีมชาติญี่ปุ่นครับซึ่งสุภโชคสารชาติถูกติวเข้มเรื่องการยืนในจังหวะที่ไม่มีบอลที่เจ้าเช็คแนวรุกทีมชาติไทยของเราจำเป็นจะต้องปรับปรุงชินจิโอโนะได้แนะนำในการปรับองศาของเรื่องร่างกายเพื่อเล่นให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้มากขึ้นระหว่างที่อยู่ในสนามนะครับ โดยให้ยืนทำมุม 45 องศากับพื้นสนามเพื่อพร้อมขยับตัวเล่นในจังหวะต่อเนื่องได้และจะมีความได้เปรียบคู่แข่งซึ่งการเล่นโดยไม่มีบอลยังเป็นจุดอ่อนสำคัญเลยของนักฟุตบอลไทยทุกคน นักฟุตบอลจำเป็นจะต้องคิดล่วงหน้าก่อนแล้วที่บอลจะมาถึงว่าจะต้องทำอะไรต่อไปจากนั้นซึ่งนั่นเป็นการจัดระเบียบของร่างกายก่อนที่จะเล่นในจังหวะต่อไปอย่างเช่นการที่ทีมชาติไทยเผชิญหน้ากับทีมชาติญี่ปุ่นจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าการเล่นของพวกเขามีความรวดเร็วกว่าเราไปอีกระดับการจัดระเบียบร่างกายจะช่วยให้จังหวะเทิร์นบอลมีความได้เปรียบคู่แข่งเป็นเรื่องที่ยากขึ้นสำหรับคู่แข่งที่จะเข้ามาชิงบอลกับเท้าได้ ทำให้สามารถสร้างจังหวะของเกมต่อไปได้ในทันทีสิ่งเหล่านี้แหละคือสิ่งที่นักฟุตบอลทีมชาติญี่ปุ่นหรือนักเตะญี่ปุ่นมีแต่นักฟุตบอลไทยยังไม่มีเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้ซึ่งชนาธิปและธีราทร ก็ได้เรียนรู้ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สนามแตกยักษ์ชนยักษ์ยิงสด4คู่ฟุตบอลเจลีก ลีกสูงสุดของญี่ปุ่นนะครับฤดูกาล 2022 ก็เดินทางมาถึงแมตช์ที่ 21 แล้วนะครับคาวาซากิฟรอนตาเร่ต้นสังกัดของชนาธิปจะพลาดไม่ได้แล้วจำเป็นจะต้องคว้า3แต้มสถานเดียวเท่านั้นหากต้องการนะครับที่จะลุ้นแชมป์เต็มเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของกัมบะโอซากะ ส่วนคอนโซเลซัปโปโรนะครับทีมของสุภโชคสารชาติ ก็เตรียมทำศึกซูเปอร์บิ๊กแมตช์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนทีมอันดับที่2ก็คือคาชิมะ และเซเรโซโอซาก้าต้นสังกัดของชวัฒน์วีรชาติอีกหนึ่งแข้งไทยบนเวทีญี่ปุ่นเปิดบ้านต้อนรับจ่าฝูงโยโกฮาม่าเอฟมารินอสโดยจะถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ตนะครับ โดยมีการแข่งขันวันนี้นะฮะสำหรับเจลีกนะครับวันที่ 9 กรกฎาคม 17.00 น.คาวาซากิฟรอนตาเร่พบกับกัมบะโอซาก้าถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ตวันอาทิตย์ที่ 10 กรกฎาคม 12.00 น.นะครับคอนโซเลซัปโปโรพบกับคาชิมะเอลเลอร์โดยถ่ายทอดสดทางสยามกีฬาสปอร์ตนะครับทีมของสุภโชคสารชาติ 17.00 น.เซเรโซโอซาก้าพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส ซึ่งเป็นทีมของชวัฒน์วีรชาตินะครับแล้วก็ 17.00 น.ซังงันโทสุพบกับคาชิวะเรโซนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 9 กรกฎาคม